ทฤษฎีการเรียนรู้แบบการวางเงื่อนไขของสกินเนอร์ ก่อนอื่นเราจะพามารู้จักกับสกินเนอร์กันก่อนนะคะ สกินเนอร์เป็นนักจิตวิทยา นักเขียน นักประดิษฐ์ และนักปรัชญาสังคมชาวอเมริกัน จะว่าไปสกินเนอร์ก็มีความสามารถมากมายเลยนะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน เรามาเข้าประเด็นของเรากันก่อนเลยค่ะ สกินเนอร์มีแนวคิดที่ว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไข และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สกินเนอร์มองว่าพฤติกรรมของมนุษย์เป็นพฤติกรรมที่กระทำต่อสิ่งแวดล้อมของตนเอง พฤติกรรมของมนุษย์จะคงอยู่ต่อไปจำเป็นต้องมีการเสริมแรง ซึ่งการเสริมแรงหมายถึงผลของพฤติกรรมใดๆที่ทำให้พฤติกรรมนั้นแข็งแรงขึ้น ซึ่งการเสริมแรงก็จะมีทั้งเสริมแรงทางบวกและเสริมแรงทางลบ เสริมแรงทางบวกคือสภาพการที่จะช่วยให้พฤติกรรมโอเปอแรนต์เกิดขึ้นในด้านความน่าจะเป็นไปได้ เช่น ให้รางวัลกับนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุด และการเสริมแรงทางลบหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพการอาจจะทำให้พฤติกรรมโอเปอแรนต์เกิดขึ้นได้ในการเสริมแรงนั้น เช่น นักเรียนที่คุยกันก็จะถูกครูจับไปนั่งหน้าห้อง วิธีการเสริมแรงก็มี2วิธีเช่นกันค่ะ วิธีการที่1 การเสริมแรงทุกครั้ง เป็นการให้การเสริมแรงทุกครั้งที่ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ และการเสริมแรงเป็นครั้งคราว เป็นการเสริมแรงแค่บางครั้ง โดยไม่ให้ทุกครั้งที่ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โดยแยกการเสริมแรงเป็นครั้งคราวได้ดังนี้ 1. การเสริมแรงตามอัตราส่วนที่แน่นอน เช่น จะให้รางวัลกับคนที่สอบได้คะแนนสูงสุดของห้องในวันคริสต์มาสหน้าเสาธง 2. การเสริมแรงตามอัตราส่วนที่ไม่แน่นอน เช่น จัดการสอบย่อยโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า แล้วให้รางวัลแก่คนที่สอบได้คะแนนสูงสุด 3. การเสริมแรงตามช่วงเวลาที่แน่นอน ตัวอย่างเช่น ให้รางวัลแก่นักเรียนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ในทุกปีการศึกษา และสุดท้ายการเสริมแรงตามช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน เช่น การยกมือตอบคำถามในห้องเรียน ยกตัวอย่างมาเยอะขนาดนี้ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ การกระทำใดๆ ถ้าได้รับการเสริมแรง จะทำให้มีแนวโน้มเกิดขึ้นอีก ส่วนการกระทำที่ไม่ได้รับการเสริมแรง ความถี่ก็จะค่อยๆหายไป การเสริมแรงที่แปรเปลี่ยนทำให้การตอบสนองคงทนกว่าการเสริมแรงที่ตายตัว การลงโทษทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นและลืมเร็ว การให้การเสริมแรงหรือให้รางวัลเมื่อผู้เรียนกระทำพฤติกรรมที่ต้องการ สามารถช่วยปลูกฝังนิสัยที่ต้องการได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทฤษฎีการเรียนรู้แบบการวางเงื่อนไขของสกินเนอร์ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ